ครับก็มาต่อกับอีเวนต์ล่าสมบัตินะครับ ให้ใช้รถแลนเซียนะครับ ไป ที่ Danger Sign นะครับ เลยตัวนี้แล้วกัน นะครับ โอเค ปรากฏขึ้นมาแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปดูว่า ตำแหน่งอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงนี้นะครับ หุยมาไกลเชียว อยู่ที่มีรั้ว แล้วก็มีเสา นู่นไง อยู่ข้างบนเลยครับ อยู่บนภูเขาเลยครับ หุยไปไงเนี่ย โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับ หาสมบัตินะครับ